เราจะเริ่มจากประเด็นที่เราจั่วหัวเลยครับก็คือสถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ต้องบอกว่ายังคงตึงเครียดนะครับแม้จะมีความพยายามในการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงแต่ก็ต้องบอกว่าในเวลานี้ความหวังที่จะได้เห็นข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้น ริบหรี่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราประเมินเอาเร็วๆนี้เมื่อวานนี้เนี่ยกาตาร์ซึ่งเป็นคนกลางเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเพิ่งออกมายอมรับเองครับว่าการเจรจาเพื่อผลักดันข้อตกลงหยุดยิงที่ดำเนินมาต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่แล้วพบกับทางตันอีกครั้งหลังจากที่อิสราเอลยังคงยืนกรานคัดค้านการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์โดยบอกว่านี่เป็นความต้องการแต่ฝ่ายเดียวของนานาชาติที่ไม่อาจยอมรับได้ ในตอนนั้นเนี่ยถ้ายังจำกันได้เราก็เพิ่งนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอิสราเอลยังปฏิเสธข้อเรียกร้องให้หยุดโจมตีเมืองราฟาท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากนานาชาติให้ยุติการโจมตีเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับพลเรือนไปมากกว่านี้ แต่ถึงจะมีเสียงเรียกร้อง ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆอิสราเอลก็ยังคงยืนยันที่จะดำเนินการทางการทหารเปิดปฏิบัติการทางการทหารต่อไปโดยเฉพาะเมืองทางตอนใต้ของฉนวนกาซาตอนนี้ก็คือเมืองข่านยูนิสแล้วก็เมืองราฟา โดยมีการใช้ข้ออ้างว่าฮามาสนั้นใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์และใช้พื้นที่โรงพยาบาลบังหน้าเพื่อเป็นฐานบัญชาการ อิสราเอลจึงมีความชอบธรรมในการโจมตีทุกพื้นที่ที่พวกเขาระบุว่าเป็นเป้าหมายในการกวาดล้างฮามาส พื้นที่หนึ่งที่อิสราเอลบอกว่า เป็นพื้นที่ที่อาจจะ เป็นฐานบัญชาการของฮามาสหรือไม่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ในอีกมุมหนึ่งประชาคมโลกกำลังส่งเสียงวิจารณ์ปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลเป็นอย่างมาก เพราะว่าพื้นที่ที่ว่าก็คือโรงพยาบาลนาเซอร์ครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดของเมืองข่านยูนิสเวลานี้ตกเป็นเป้าโจมตีหลักของอิสราเอลนะครับจนทำให้โรงพยาบาลต้องปิดให้บริการตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่เราเคยพูดกันไปว่าพื้นที่โรงพยาบาลควรจะถูกมองว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการสู้รบใดๆก็ตามแต่ที่ผ่านมาอิสราเอลได้ทำการโจมตีโรงพยาบาลหลายต่อหลายแห่ง ในฉนวนกาซามาแล้วโดยในการโจมตีที่โรงพยาบาลนัสเซอร์แห่งนี้เป็นเป้าหมายล่าสุดเนี่ยนะครับอิสราเอลยังระบุว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของฮามาสครับพร้อมกับมีการออกมาให้ข้อมูลรองรับเหตุผลของตัวเอง บอกว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้จับกุมผู้ต้องสงสัยว่าเป็นสมาชิกของฮามาสได้มากกว่า100คนภายในโรงพยาบาลนัสเซอร์แห่งนี้ แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขของกาซาที่บริหารโดยฮามาสออกมาปฏิเสธข้อมูลนี้นะครับระบุว่าบุคคลที่ถูกอิสราเอลจับตัวไปเนี่ยไม่ใช่นักรบฮามาส แต่ว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ทีนี้ไปดูสถานการณ์ที่เมืองราฟากันบ้างครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักของกองทัพอิสราเอลเวลานี้ถือได้ว่าตึงเครียดนะครับ หลังจากที่นายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ออกมาประกาศว่ากำลังวางแผนเตรียมเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในเมืองนี้เนี่ยซึ่งมีชาวปาเลสไตน์อพยพมาอยู่ที่เมืองนี้นับล้านคนก็เลยเป็นความกังวลขึ้นมาว่าหากมีปฏิบัติการภาคพื้นดินในเมืองราฟาจะทำให้พลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากหลายๆประเทศก็เลยออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลยุติแผนการบุกเมืองราฟาพร้อมกับประณามแผนดังกล่าวด้วย แต่ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮู ได้ออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์จากนานาชาติ บอกว่าผู้ที่ออกมาห้ามไม่ให้อิสราเอลโจมตีเมืองราฟาเนี่ยนะครับ เหมือนกำลังบอกให้อิสราเอลยอมแพ้ในสงครามซึ่งอิสราเอลจะไม่มีวันยอมให้เป็นเช่นนั้น ผู้นำอิสราเอลยืนยันครับบอกว่ายังไงอิสราเอลก็จะบุกเมืองราฟาอย่างแน่นอนต่อให้มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันหรือไม่ยังไงอิสราเอลก็จะบุกเมืองนี้เพราะเป้าหมายของอิสราเอลก็คือการตามล่าตัวผู้นำฮามาส ต้องบอกว่าคำประกาศของผู้นำอิสราเอลเนี่ยยิ่งเพิ่มความกังวล ให้กับนานาชาติมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่หลายฝ่ายกำลังพยายามหาทางลดความสูญเสียที่จะเกิดกับพลเรือนให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดแต่ว่าอิสราเอลก็ยังคงมีจุดยืนที่แข็งกร้าว แม้แต่สหรัฐที่เป็นพันธมิตรชาติสำคัญที่ให้การสนับสนุนทางการทหาร และจนถึงตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังมีความสัมพันธ์อันดีกับอิสราเอลมาโดยตลอดเนี่ยปรากฏว่าในตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณความไม่ลงรอยกันมากขึ้นจากความดึงดันรื้อรั้นของอิสราเอลแม้ว่าสหรัฐจะออกมาห้ามปรามหลายครั้งแต่อิสราเอลก็ดูเหมือนจะไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้น โดยหลังจากที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกมาประกาศชัดเจนว่ายังไงก็จะบุกเมืองราฟาเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลออกมายืนยันจุดยืนนี้อีกครั้งหนึ่งครับบุคคลที่ว่าก็คือนายเบนนี่แกนส์ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอลออกมาพูดเมื่อวันอาทิตย์นะครับบอกว่าอิสราเอลจะปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดิน ใส่เมืองราฟาแน่ๆ แต่ว่ากรณีของนายเบนนี่แกนส์เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ครับเบนนี่แกนส์เปิดเผยว่าอิสราเอลจะเดินหน้าโจมตีภาคพื้นดินในเมืองราฟาหากฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันที่เหลือออกมาภายในช่วงก่อนเทศกาลรอมฎอนซึ่งจะเริ่มในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 มีนาคมนี้ นายแกนส์ออกมาพูดเรื่องนี้ในระหว่างการปราศัยต่อชาวอเมริกันเชื้อสายยิวในกรุงเยรูซาเล็ม บอกเลยนะครับบอกว่าโลกต้องรู้และผู้นำฮามาสต้องรู้ ว่าถ้าถึงช่วงเข้าสู่เดือนรอมฎอนศักดิ์สิทธิ์แล้ว ตัวประกันทุกคนของเรา ถ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านก็จะมีการสู้รบเกิดขึ้นทั่วทุกหนแห่ง แน่นอนว่าจะครอบคลุมถึงเมืองราฟาด้วย เขายังบอกด้วยนะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่บอกว่านี่เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไป ผมก็คือในแกนส์เนี่ยขอย้ำให้ชัดเจนว่าฮามาสมีทางเลือกพวกเขาสามารถเลือกที่จะยอมจำนนได้ เลือกที่จะปล่อยตัวประกันได้และหากพวกเขาเลือกทางนี้ประชาชนในฉนวนกาซาก็จะสามารถเฉลิมฉลองเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์ได้ นายแกนส์ยังระบุด้วยนะครับว่าก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดิน อิสราเอลจะเจรจาประสานงานกับสหรัฐและอียิปต์เพื่ออำนวยความสะดวกในการอพยพพลเรือนไปยังพื้นที่ปลอดภัย เพื่อลดการบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุด นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มาจากสมาชิกคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลซึ่งต้องบอกนะครับว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่ต้องจับตาเลย เพราะนี่ถือได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกๆที่อิสราเอลได้ออกมาระบุเส้นตายที่ชัดเจนว่าฮามาสต้องปล่อยตัวประกันในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 มีนาคมให้หมด ซึ่งเป็นช่วงก่อนเริ่มเทศกาลรอมฎอน เป็นการประกาศเส้นตายบอกว่าถ้าไม่ปล่อยตัวประกันภายในช่วงเวลานี้ อิสราเอลก็จะบุกเข้าไปที่เมืองราฟา แต่เรื่องสำคัญอีกที่ต้องไม่ลืมอีกเรื่องนะครับ ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเล่าให้ฟังว่ากองทัพอิสราเอลออกมายอมรับว่ายังไม่ได้เสนอแผนอพยพพลเรือนให้กับรัฐบาลเลย ต้องบอกว่าจนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องแผนอพยพที่ว่าเนี่ยจะยังไม่มีความคืบหน้าหรือแม้กระทั่งความชัดเจนเนี่ยออกมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีนักวิเคราะห์เริ่มออกมาเตือนแล้วครับว่าอิสราเอลอาจจะต้องการผลักดันพลเรือน ที่ตอนนี้อยู่ในเมืองราฟานับล้านล้านคนเนี่ย ให้ไปที่อียิปต์หรือไม่จนทำให้อียิปต์เริ่มตรึงกำลังตามแนวชายแดนที่ติดกับฉนวนกาซาและเริ่มดำเนินการสร้างรั้วขนาดใหญ่ตามแนวชายแดนแล้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวปาเลสไตน์หนีเข้าไปในอียิปต์ ซึ่ง พอนายแกนส์ออกมาพูดในลักษณะนี้ เขายังพูดด้วยนะครับว่าจะเจรจากับอียิปต์เรื่องของการอพยพเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นการคาดเดาเรื่องของการผลักดันชาวปาเลสไตน์เข้าไปในอียิปต์ ว่าจะเป็นเรื่องของการผลักดันผู้อพยพในลักษณะนี้หรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่ต้องจับตากันต่อไปนะครับ เพราะว่า อาจจะต้องดูท่าทีของอียิปต์ด้วย ก่อนหน้านี้อียิปต์เคยออกมาเตือนแล้วนะครับ ว่าอียิปต์จะไม่ยอมให้ชาวปาเลสไตน์ไหลทะลักเข้าไปยังพรมแดนของประเทศอียิปต์ซึ่งมีพรมแดนติดกับเมืองราฟา ซึ่งเป็นเมืองที่ถูกจับตาว่าอิสราเอลจะบุกทางบกหรือไม่ ทีนี้เนี่ยนะครับจากสถานการณ์ในฉนวนกาซาเนี่ยต้องมาที่อีกหนึ่งสมรภูมิที่ต้องจับตาเช่นกัน ก็คือสมรภูมิในทะเลแดงครับ ในเวลานี้กลุ่มกบฏฮูตีที่มีอิหร่านหนุนหลัง ยังคงเดินหน้าโจมตีเรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่หยุดโจมตีจนกว่าอิสราเอลจะรุกราน ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ก็จะไม่หยุดโจมตีตราบใดที่ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซายังถูกรุกราน ล่าสุดสถานการณ์ในทะเลแดงดูจะยิ่งดุเดือดมากขึ้นไปอีกครับ เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาจากฝั่งสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยว่าสามารถทำลายโดรน แต่ว่าเป็นโดรนใต้น้ำของฮูตีได้เป็นครั้งแรกนะครับ โดยเรื่องนี้อย่างที่บอกครับเปิดเผยมาจากฝั่งอเมริกาเป็นการเปิดเผยออกมาจากกองบัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐหรือว่าเซนคอมออกมาระบุว่ากองทัพสหรัฐได้ทำการโจมตีเป้าหมายของกองกำลังฮูตีในเยเมน 5 ครั้ง และสามารถทำลายขีปนาวุธร่อน โดรนใต้น้ำและโดรนผิวน้ำของฮูตีซึ่งพิจารณาแล้วว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อเรือของกองทัพสหรัฐและเรือสินค้าที่แล่นผ่านในภูมิภาค เซนคอมระบุในแถลงการเลยนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพสหรัฐได้ทำลาย โดรนใต้น้ำไร้คนขับและยานผิวน้ำไร้คนขับของกลุ่มฮูตีนับตั้งแต่กลุ่มกบฏกลุ่มนี้ทำการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงคู่ขนานไปกับสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซา โดรนใต้น้ำ นี่เป็นชื่อใหม่ที่สหรัฐออกมาเปิดเผยนะครับว่าฮูตีมีอยู่ในมือแล้วก็มีการทำลายไป โดรนใต้น้ำเนี่ยกำลังถูกมองว่านี่เป็นกลยุทธ์ใหม่ ที่ฮูตีกำลังจะหยิบอาวุธชิ้นนี้มาใช้เพื่อโจมตีเรือสินค้ารวมถึงเรือของสหรัฐหรือไม่ในขณะที่สหรัฐและพันธมิตรพยายามสกัดความสามารถของกลุ่มนี้ด้วยการโจมตีเป้าหมายของพวกเขาในเยเมนอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ฮูตีสามารถโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงได้ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับทะเลแดงนอกจากจะถูกมองว่าเป็นสมรภูมิรบในตอนนี้จากการที่กลุ่มฮูตีโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านทะเลแดงแล้วนั้น ทะเลแดงยังเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในแง่ของการเดินเรือขนส่งสินค้าครองสัดส่วนการค้าทั่วโลก 12% แต่ว่าความพยายามของสหรัฐในการสกัดความสามารถของฮูตีนั้นที่ผ่านมาดูเหมือนว่า จะไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยังมีการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงเกิดขึ้นตลอดนะครับ และที่ผมพูดเนี่ย ก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะมี เรือบรรทุกน้ำมันของอังกฤษ ถูกขีปนาวุธโจมตี ขณะที่ในวันนี้ฮูตีก็เพิ่งจะออกแถลงการณ์อ้างว่าเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งของอังกฤษที่มีชื่อว่าเรือรูบิมาได้ถูกโจมตีบริเวณอ่าวเอเดน และกำลังจะจม ลงสู่พื้นทะเลแดงในเร็วๆนี้ด้วยแหละครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสสถานการณ์ในฉนวนกาซาไล่เลียงลงมาจากสถานการณ์ ที่นั่นลงมาถึงทะเลแดงนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.